สวัสดีครับ ผมมีกระเป๋ามาเสนอให้ดู นี่งานของเรา เป็นงานผ้าใบนะครับ นี่ครับเป็นงานผ้าใบ ขอบห่อด้วยยางในมอเตอร์ไซค์นะครับ ตีนตุ๊กแกนะครับ มีซิปด้านใน แล้วก็มีชั้นซิปอีกชั้นหนึ่งด้านนอกก็นามีชิ้นหนึ่ง ของเราเป็นสาย belt นะครับ สาย belt ปรับตรงนี้ครับ สาย belt 2 นิ้ว ไซส์ 12 นิ้วครับ แบรนด์เช็คพอยต์ สนใจก็ทักได้นะครับ นี้ดำเขียวครับ ดำเขียว ดำเขียวแล้วก็มี ดำแดงเราก็มีครับ ดำแดง นี่คือดำแดง ไซส์ 12 นิ้วเหมือนกันครับ นี่ครับ มีซิปทุกใบนะครับ ด้านในก็มีซิป ด้านในก็มีซิปอีกชั้นหนึ่งครับ หน้าก็มีซิป ใส่ของได้ทุกอย่างซิปใหญ่ครับ ใหญ่เลยนะครับ ฝาปุ๊บปิดออกมา เรียบร้อย แต่ขอบของเราก็เป็นยางในมอไซค์เหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ครับ แบรนด์เช็คพอยต์ครับ มีริบบิ้นเช็คพอยต์ครับ ของแท้ สาย belt 2 นิ้วนะครับ ปรับได้ครับ สายยาว 60 นิ้วครับ สายนี้ยาวที่ 60 นิ้วเลยนะครับ สายยาวอยู่ที่ 60 นิ้วนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ